วันนี้เขาจะมีการเปิดตัวสโมสรอย่างเป็นทางการด้วยนะครับสำหรับฟุตบอลนะครับแต่คราวนี้มาก่อนแล้วครับลำดวนต่อส้นมาแล้ว
โอ้ยครับ แล้ว
ยิงจังหวะแรกโอ้โห
ยิงลูกนี้โอ้โห
ไล่เรียงมายังไม่จบเลยครับประตูแรกมาแล้วครับลำดวนครับ
ต้องทำจากตรงกลางครับต่อบอลหาช่องมาจนได้ครับแล้วกองหลังของชลบุรีก็พลาดเหมือนกันครับ
จังหวะไม่ถูกครับดูครับนี่คือเปลี่ยน
ใช่
cursor มาแล้วก็มาดักบริเวณและใครดูอยู่นะตอนนี้ครับแฟนบอลทั้งสองทีมมาดูกันเลยแล้วมาแล้วครับ
ครับ ดู แล้วได้เหมือนกันโอ้โห
โอ้โหกำลังจะบอกว่าให้แชร์ให้ไลค์กันหน่อย
ครับฟิโก้แล้วแทงมาลูกนี้ก็หลุดครับหลุดแล้วยิงเสาแรกครับลำดวนเลยครับคือแทงมาแบบนี้ครับแล้วก็ได้จบในกรอบเขตโทษ
ประเภทเครื่องร้อนช้า
นี่มันเป็นสูตรเตะมุมครับโอ้โห
โอ้โห มันเข้าไปได้ยังไงเนี่ยเหลือนะ
ใช่ตัวแบบโอ้โหใหญ่มากเนี่ยครับ
โอ้โหแล้วดูว่าบุกจะประตูจะมาหรือเปล่าเหมือนกันไหมโอ้โห
โอ้โห คล้องได้แล้วได้โอ้
โอ้เหมือนกันเป๊ะ
โก้จ่ายเข้าไปตรงกลางแล้วคล้องหนึ่งทีครับ
เนี่ยมันเหมือนจะแย่งได้แล้วอ่ะ
ถ้าจริง
มาให้กิลาโดต่ออีกทีนึงแล้วไม่ล้ำด้วยไม่ล้ำแบบนี้เรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับโอ้โห
อ้าวแล้วได้ด้วยแล้วโอ้โหยิงครับ โอ้โห
ช่วงเวลาของฟิโก้ครับตรงนี้
โอ้โห คือบอลเขาแบบอยู่ที่เท้าทุกคนเลยอันนี้เป็นสิทธิโชคพาโสครับยิงมาแล้วโดนซ้ำครับได้ซ้ำครับลูกนี้
เป่าหมดแน่ๆครับเนี่ยเรียบร้อยครับ
กรรมการว่าไงครับเป่าหมดเวลาครับเกมแรกเป็นของชลบุรีจริงๆด้วยครับ
โอ้โหแล้วเหมือนที่เราบอก กันแล้วนะครับทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมหมดเลยครับชุดกลางกับตันอาร์ม
โอ้โหสวยงามมากแล้วโอ
ต่อมาสวยเหลือเกินสวยเหลือเกินโอ้โห้ ยิงไปไหนครับโอ้โหยิงไปไหนเนี่ยดูก่อนอีกทีหนึ่ง
โอ้
โอ้กัปตันอาร์ม
โอ้ไม่น่าเชื่อ
โอ้โหยิงแบบนี้ต่อมาสวยครับอเดโชเอ้าแล้วหลุดแบบนี้มันต้องมา
อ้าวได้อยู่โอกาสได้ครับโอ
แล้วครับมาแล้วครับ 1-0ครับโดยกัปตันอาร์มอาคานิชิครับดูลูกนี้ครับเหมือนจะเนี่ยครับ
้ ใช่ครับแต่ว่า
แล้วพอจ่ายตัดหลังปุ๊บเนี่ยตัวของราชบุรี
จะโดนตัดอ้าวจังหวะสุดท้ายของราชบุรีทันหรือเปล่าไม่ทันครับ
ไม่ทันแล้วครับโอ้สุดท้ายครับ
โอ้สาตัดมาได้แล้วเหมือนกัน
โอ้เป็นขอบ 3-3 ของทางชลบุรีครับที่ เห็นว่าคราวนี้เป็นคนไทยที่มาตักเอกตัวเองในเกมสุดท้าย
ครับ
ไม่รู้ต่อมาคือส่วนใหญ่เนี่ยตรงกลาง
แล้วได้เลยครับเนี่ยครับออดี้โอ้โห
โอ้โห เรากำลังจะบอกว่า
กลางไปครับดูครับแล้วมีช่องเนี่ยครับกลับไปที่คอเตส
ใช่
ส่งบอลกลับหลังก่อนแล้วก็วิ่งทำทาง
มาครับซิคาริโอได้ไหมราชบุรีราชโอ้โห
โอ้โหได้เหมือนกันโอ้ยแล้วหน้าโอ้ยนึกว่าจะบอกว่าได้โอกาส
โอ้โหลูกนี้
ขาหลังไงครับมาเป็นราชบุรีแล้วเข้าซ้ายซ้ายจิกจิ้มขวาเรียบร้อยเลยครับลูกนี้โอ
โอ้โห มาแล้วครับจังหวะที่รอคอยครับ
้ ดูได้เปรียบเหมือนกันครับซิคาริโอ
คือวิ่งมาเร็วแบบนี้ บางทีมันจับบอลลั่นก็มีเยอะนะฮะ
ใช่ครับ
ครับแต่ช่วงเอาและจ่ายมาแบบนี้
อ้าว
นิดเดียวครับ
หมดเวลาครับโอ้
โอ้แล้วก็จบเกมในคู่นี้ครับน่าเสียดายช็อตเมื่อสักครู่ของคุณออดี้เหลือเกินครับ
ก็แบ่งกันไปคนละ1แต้มครับสำหรับออดี้กับ